สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดาวเรือง
ดาวเรืองครับวันนี้ฮะ
วันนี้ยาย่าไม่มาคุณย่ามาแทน
คุณย่ามาแทนบ้าคือยาย่าไม่มายาย่าติดถ่ายละครครับผม ผมก็เลยต้องมามามาเป็นประหลัดมาแทนไอ้ไอ้เรืองมันครับอืม
เป็นไงบ้างเชื่อหวยเรืองเลยเชื่อผัวไอ้เรืองเลย
ชื่อหัวไอ้เรืองเธอไม่ใช่ชื่อหัวไอ้เรืองก็ ก็
เยอะ
เชื่อหัวไอ้เรืองเธอก็คือโอ้โหแสบจริงๆดาวเรืองผมขอบอกจริงว่าไม่มีผู้หญิงมีเด็กผู้หญิงที่มันแสบขนาดนี้เลยเหรอ
จริงหรือเปล่าคะพี่ปอ
เขาไม่ใช่ทอมนะแต่เขาแสบมากคือแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะแกล้งกันได้ขนาดนั้นเฉพาะที่ถ่ายมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอสิ่งที่มันธรรมดาสักครั้งเลยนะครับอ๋อ
แต่วันนี้พี่ปอมาหล่อมากสุดๆ
จริงหรือจ๊ะ
ขอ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 เบอร์กันได้ไหมคะ
ขอเบอร์ได้ครับเอาเบอร์ไปเลยไหมฮะ
ได้ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
คนเยอะนะคนเยอะ
คนเยอะไหมเนี่ยคนเยอะครับผมอือ
มาค่ะละครภูผาแพรใหม่บางคนบอกว่าแบบเรตติ้งไม่ค่อยดีพี่ปอ
อือ
น้องเป็นกำลังใจพี่ปอนะ
ครับผมไอ้ดีไม่ดีผมไม่รู้จริงๆเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผม
ค่ะ
หน้าที่ผมคือแสดงแต่สิ่งที่ผมรู้คือมีแต่คนด่าผมว่าทำไมทำร้ายแต้วขนาดนั้น
ใช่
เขาสงสารแต้ว
ทำไมทารุณอย่างนี้ล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ยุติธรรมนะครับมันก็มีคือก็มีทั้งคนชอบใช่ไหมครับแล้วก็มีคนไม่ชอบ
แต่ว่าเขามีคอมเมนต์ว่าเขาติดตามเราเนาะ
ใช่ครับผมอะไรอย่างนี้ก็ก็ดีก็ขอบคุณนะครับก็ สนุกดีครับ
พี่ปอยังไม่ลาวงการไปทำไร่นะคะ
ยังไม่ไปก็จะไปพร้อมแจ็คนี่แหละครับให้แจ็คไปก่อนแล้วก็จะไป
ขอท้องก่อนได้ไหมคะอยากมีท้อง
อย่าไป
ไม่ต้องไปสัมภาษณ์ดารา
ท้องต้องหาแฟนให้ได้ก่อนนั้นจะท้อง
แล้วพี่ปอเป็นแฟนนะคะ
มีแล้วสิเรื่องของเรื่องเนี่ย
เสียใจ แอลผู้ชายตลอด มีคนด่าน้อง เมื่อไหร่แต่งอะพี่ปอ
ยังยังยังครับยังขอทำงานก่อนทำงานก่อนครับ
ทำงานก่อนนะคะก็ความรักเรื่อย
เรื่อยๆครับไม่มีอะไรหวือหวาครับ
ๆมีแบบขึ้นแบบชิงช้าแล้ว
จะได้งานกันไหมเนี่ยเราเนี่ย
สรุปว่าพี่ปอหล่อที่สุด
ขอบคุณครับ
จะมีแฟนแล้ว
จ้า
ก็รออยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะฝากติดตามละครเรื่องนี้ก็เรื่องใหม่ด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องภูผาแพร่ไหมด้วยนะครับและที่สำคัญคือก่อนสิ้นปีนี้นะครับมีบ่วงบาปนะครับกับดาวเรืองให้ได้ติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับ
เล่นกับน้องจอยดาวกระจายด้วยนะบ่วงบาปเนี่ย
ดอยแล้วก็ใจเล่นละครดีมากคุณเชื่อไหม
เล่นเป็นบ่วงเหรอคะ
เล่นเป็นบาปก็
ขอบคุณค่ะแจ๊กกะรีน
โอเคติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ